สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานอีหลายูกิไปเล่นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ และระหว่างเดินทางฝนก็ตกนะคะ แล้วในบรรยากาศรถตู้ก็สนุกสนานมากค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะว่าบรรยากาศในรถตู้เป็นยังไงมั่ง รับรองมีเพลงใหม่ให้ฟังด้วยค่ะ
ยูกิสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ซ้อมคอค่ะซ้อมคอ อุ้ย FC พี่หมอนสันมี FC นั่นน่ะ พี่อรนุช
ได้ยินแต่เจ้าเว้าเพื่อนคนซาว่าเจ้า สิเอา ผัว ผู้เฒ่ามาบอกให้ไปลงหัวซอยงาน
เดี๋ยวแต่งสามชาเลยลูกสาว
ซื้ออายแบบผู้มีเกียรติไปห่วงงาน ใจมันสั่น ขามันลอย
นี่ถือว่าธรรมดาปติดแล้วน่ะ สวัสดีพี่เล็กค่ะ
จากหอกระจายข่าว เสียงของ ประกาศใช่ไหมให้ลงไปซอยงาน กินดองลูกสาว
ไปงานค่ะ เดินทางไปงาน
เอาสังขารเจ้าของ
แต่วันนี้งานในกรุงเทพนะคะ
ขาวเนบใส่ที่แหกไปงานดอกน้องบ่มีเงินใส่ซอง ดอกเด้อ
สวัสดีค่ะแม่ๆทุกท่าน
มีแต่ใจ ที่พังพังแต่บ่เป็นหยังหลายดอกเด้อ เดี๋ยว เจอคนสวงจังน้อง
เป็นการวอร์มเสียงนะคะ ไปงานค่ะ อยู่บริษัทยังก็ยก บริษัทยังก็
สักครู่ครับ
เดี๋ยวนะคะ เราจำบริษัท
บริษัท
บริษัทอะไรคะ
ท็อปอัพทูริส
Top Up Tourist นะคะ เป็นงาน ไอ้อย่างก็ประดับยศ น้องขึ้นจากทุ่มน้องขึ้น2 ทุ่มถึง3 ทุ่มค่ะ
ไพศาลสารวัตร
เราต้องเดินทางล่วงหน้าในกรุงเทพอะเนาะมันรถติด แล้วเด็กๆก็เลยซ้อมคอค่ะ วันนี้พี่หมอนไปด้วยเพราะว่าเสร็จงานแล้วแม่อุ้มจะพาเด็กๆไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงนะคะ รอดูพี่หยกไลฟ์ในเพจนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูว่าไปทำอะไรกันบ้าง บอกพิกัดเลยค่ะแม่ๆคนไหนจะไปทำบุญน้ำกับไปค่ะ ประมาณหลัง3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่แหละเพิ่นเปิดห้องจากทุ่มเฮ้ยอยู่
มันเปิด24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนี่เนาะ เราไม่มีเวลาค่ะพรุ่งนี้อาจจะแบบน้องอยากให้น้องได้พักผ่อนพรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่อุ้มแต่ว่าแม่อุ้มจะพาเด็กไปทำบุญก่อน
มีอย่างมาเล่น
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เอาในเพลงใดอีกหน่อย น้องใบหม่อนมาด้วยมาค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ใบหม่อนไม่ได้อยู่จะไปเข้าค่ายแม่ก็เลยหิ้วมาทำบุญด้วยค่ะ
แค่ได้เจอ แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีในใจเธอ เหลือภาพเดิมๆ โอ้พี่ตับก่อน
สวัสดีน้องอุ๊ค่ะ โอ้ยมาหอดกรุงเทพเมื่อเช้านี่11 โมง ออกหนองคายตั้งแต่5 ทุ่ม มาแวะบ้านเอาต้นบักกันสีดาเพิ่นเอาบักสีดาฝากมาแวะกูเกี่ยวหน่อยนึงเอาบักสีดาไป มาพ่อใหญ่ตุ่มเฮ็ดแต่ไหนกับบ่ฮอดโคราชจักเที่ยดูแล้วง่วงแล้วจอดนอนมาเลย
รู้และเข้าใจ
รอหน้าจอค่ะที่งานเดี๋ยวพี่หยกไลฟ์ให้ดูค่ะ
ของฉันในใจ
แล้วก็เสร็จงานเราจะไปทำบุญกันต่อ
แม่ที่งานยังไม่รับฝากนะครับไปถามดูก่อน
ครับ เออไปละไปถามเขาดูก่อนนะคะ
แต่งาน พี่ลีบอกว่ามันเป็นงานแบบงานเลี้ยงคุณหญิงคุณนายหลายๆคน
อ๋อ
เป็นเหมือนในแบบคฤหาสน์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นงานส่วนตัวบางทีอาจจะไลฟ์ไม่ได้นะคะ สวัสดีจ้ะแม่อุ้มเด้อ
คุณเบลล่าสวอน
มือเลี้ยงเขาส่วนบักเธอไปอีสานล่ำซิ่ง
ก็จองโต๊ะไปสิ
แต่จะไปปาร์ตี้วันเกิดแม่อุ้มก่อนไงพรุ่งนี้วันเกิดแต่ว่าไม่มีเวลา
ใจมันเหงา
ของแกมมี่ครับของ
อ๋อ
อีหลีของข้า
GMM
อ๋อของช่อง GMM นะคะ
บ่เอาผู้เฒ่า อีได้ผู้สาวไทยบ้านจะมีผัวละไป จะมีผัวละเปล่า จะยังโสดอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ละมีภัยอย่างเนาะอย่างเนาะอย่างเนาะก็แปลว่ามันถูกใจ มักอีหลีผู้สาวไทยบ้านขอจะเทื่อได้บ่ได้บ่ได้บ่ขอจะเทื่อได้บ่ได้บ่ได้ บ่
27ไม่มีงานนะคะ
วาสนาผู้ใดหนอที่จะได้เจ้าเป็นแฟนขอเป็นอายจะได้บ่อยาก
รายการนี้สนุกค่ะต้าวหยองก็เคยไปออก
มัก ถึงต้องเล่นคนใจเสกคาถาหรือว่าต้องลายเวทมนต์ถึงจะได้เจ้ามาปาติโทโอปาติทังโอกาละมังมาเลยมารักกันโอมกสานเสโมออกสานเสมาแล้วก็ปาติโทแล้วก็โนบิตาคิมิโนโนอนันโมตาสาอาราเคโรโลไอเลิฟยูอาอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนอยากสิได้มาควงแขนมากอีหลีมากแฮงจะไม่พัวแล้วไป
ลมลม ลมเข้าปล่อย
จะไม่พัวแล้วเปล่า จะย โสดอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ละมีไผยังเนาะยังเนาะยังเนาะก็แปลว่ามันถูกใจ มักอีหลีผู้สาวที่บ้านขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้บ่ขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้บ่
ป้าตัว ลมลมลม
อหย่าง
ลมฝนเนาะเห็นบ่คุณอ่ะ
วาสนาผู้ใดหนอที่จะได้เจ้าเป็นแฟนขอเป็นอายจะได้บ่อยากจะได้ใจมักเพราะใจมันเหงา
เพลงนี้พอเพลงพี่เนมค่ะ
ช่วงนี้ของข้า บ่เอาผู้เฒ่า ยี่ได้ผู้สาวที่บ้านจะมีผัวละไป จะมีผัวละเปล่า จะยังโสดอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ละมีภัยยังเนาะยังเนาะยังเนาะก็แปลว่ามันถูกใจ มักอีหลีผู้สาวไทยบ้านขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้บ่ขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้จะมีผัวละไป จะมีผัวละเปล่า จะยังโสดอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ละมีภัยยังเนาะยังเนาะยังเนาะก็แปลว่ามันถูกใจ มักอีหลีผู้สาวไทยบ้านขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้บ่ขอจะเครือได้บ่ได้บ่ได้ บ่
น้องหยกไลฟ์ให้ดูไหมคะดูก่อนค่ะว่างานมันเป็นงานภายในจะไลฟ์ได้ไหมไม่ยังไม่รับปากนะคะ
แต่ต้องอยู่แล้วจ้องมองนมชิ้นก็มองก็เนี่ยต้องลองรูปลำลองไปที่ต้องผ้ามนตะลองปอกจากที่ห้องเปล่าน้องยามาปะติเศษดิเรกพิเศษถ้าดูจากเรทคงเจนสนามเล่นตัวจังหวะเป็นคิวตี้ไม่ได้ขายตัวละพี่ที่ก็ต้องกระโปงเพราะชีพคุณพี่คุณอาแรดง่ายโง่ชุความเป็นหญิงรอบลองดูใส่คอสั้นก็ต้องห้ามกลัวต้องโยกลันที่ชอบเต้นโปรดอย่างโง่งั่นทำหมากินด้วยอาชีพสุจริตอย่ามาดูถูกในสิ่งที่ก็เชื่อมัน
โอ้แต่เป็นหยก ฝนเริ่มมาแล้ว
เสียง
ดีเจชูโร่ด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วย
สวัสดีค่ะแม่บุญกอง
ตัวขาวยังกับสำลีแต่เปิดมาทีสีดำดำ
ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มเฉยๆรู้ตัวหนูหน้าตาดีแต่ถ้าจังมายี่ก็ไม่ได้นะเจ้าหน่วยไปนอเจ้าหน่วยไปนางเจ้าหน่วยไปบ้านเข้าหน้าตาเคยไม่เอาแบงยี่ไม่เอาแบงหาไม่เอาแบงป่าแบงพันมาเลย
คืนนี้ขอเพลงเมียน้อยคู่กับยูนานหน่อยค่ะ
อุ้ยฝนตกแล้วซ่า มาแล้วปฏิบัติการเฮ้ย
มีมันเห่าไอเนี่ยค่ะมันเห่า ไอที่ปัดน้ำฝนแม่ยุมิจะว่าเป็นอย่างแนวกับแนวปัดน้ำฝนตัว อย่าเห่า
ไม่ชอบ ใช่น้องไม่ชอบ
อ๋อพ่อทำเหรอลูกพ่อทำ เออ
สี่
หน่อยอ่ะ
สวยงามกว่า
ไม่มีจ้า
เดินทางปลอดภัยด้วยจ้าขอบคุณค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของฝน
ก็จะติดน้องทองไว้นี่
ไปไหนกันคะไปงานค่ะแม่ไปงานอยู่แถวสมุทรปราการอยู่งานเลี้ยงบริษัท มันเป็นงานเลี้ยงบริษัทงานเลี้ยงกันฉลองกัน ไอ้ตำแหน่งเพื่อน
เอ้า
เอาพิษไส้
เอาเห็นได้บ้านอ่ะ
ไปข้างหลัง
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ ฝนตกบ่อย ไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ อีหลายูกิก็เตรียมตัวแล้วค่ะ เอาชุดกันฝนมาฝากนะคะ วันนี้น่ารักมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ แล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ